เราอยากจะขอท่านผู้บริหารของเราทั้งสามท่านแล้วก็ท่านผู้ว่านะคะ กล่าวถึงโครงการนี้นะคะคร่าวๆสั้นๆนะคะ โดยเริ่มจากท่านรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนางสาวสมฤดีจิตจง กล่าวถึงการดำเนินงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองของทททเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ สวัสดีน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะพี่เอเล่านิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอะค่ะเราก็มีโครงการที่เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวเดินทาง สามร้อยหกสิบห้า วัน และเราก็มีโครงการอีกตัวโครงการหนึ่งก็คือโครงการเมืองรองที่น้องๆรู้ดีก็คือเมืองรองมี ห้าสิบห้า จังหวัด ซึ่งตอนนี้ท่านนายกอยากจะให้เรียกว่าไม่ใช่เมืองรองละแต่เป็นจังหวัดน่าเที่ยว ในโครงการของเมืองรองเนี่ยค่ะปีนี้เนี่ยเราเชิญชวนคนเดินทางท่องเที่ยวด้วยประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ประสบการณ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะมีเส้นทางหลากหลายที่เดินทางท่องเที่ยวเมืองรอง หนึ่งในนั้นก็จะมีโครงการ สามร้อยหกสิบห้า วันเส้นทางคนรักกาแฟ โดยเราพบว่าจากสถิติที่เราทำการวิจัยมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะว่า อาหารเนี่ยเป็นตัวนำนักท่องเที่ยวเข้ามาเดินทางในพื้นที่เยอะขึ้น การมาเที่ยวเมืองรองหรือเมืองน่าเที่ยวเนี่ยค่ะ มีเรื่องเล่าของเส้นทางกาแฟ หลายๆจังหวัดเนี่ยอาจจะเป็นจังหวัดที่มีการปลูกต้นกาแฟอย่างทางภาคเหนือนะคะ หรือทางภาคใต้แถวชุมพร หรือหลายๆจังหวัดเนี่ยก็เราก็จะมีเส้นทางที่ไปดูเส้นทางกาแฟ การปลูก การคั่ว แล้วก็การมาถึงจนเป็นแก้วที่เราได้ได้ชิมกัน แต่บางจังหวัดอาจจะไม่ได้ปลูก แต่ก็มี signature ที่สำคัญในเรื่องของการที่ว่ามีความโดดเด่นของกาแฟอย่างที่นี่ ใครจะทราบนะคะว่ากาแฟที่นี่เนี่ยเรานำผลไม้ จี ไอ ก็คือส้มโอ เข้ามาผสมแล้วก็กลมกล่อมกับตัวรสกาแฟ ดังนั้นตรงนี้ค่ะคือเรื่องเล่าที่เราอยากจะเชิญชวนทุกๆคนว่าวันนี้การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยค่ะมันมากกว่า มันสร้างประสบการณ์มากกว่า มาลองดูมาลองชิมมาลองเที่ยว สิ่งเหล่านี้ค่ะจะอยู่ภายใต้โครงการ สามร้อยหกสิบห้า วันเส้นทางคนรักกาแฟ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นายสิริศักดิ์สิริมังคลากล่าวถึงพื้นที่สินค้า จี ไอ ของจังหวัดสมุทรสงครามขอกราบเรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ การท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับที่ได้ เลือกจังหวัดสมุทรสงคราม นะเป็นจังหวัดที่เรามาร่วมกันเปิดตัว นะหรือว่ามาประชาสัมพันธ์เรื่องของโครงการ สามร้อยหกสิบห้า วัน นะที่จะมาชวนคนไทยไปดื่มกาแฟ นะสำหรับคนที่รักกาแฟ ก็ต้องกราบเรียนว่า ส้มโอนะครับพันธุ์เขาใหญ่นะเป็นส้มโอที่ มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ได้รับ จี ไอ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนสินค้า จี ไอ อื่นๆของเราตอนนี้เรามีห้าตัว พริกมันบางช้าง มีเกลือ นะปลาทูนะฮะปลาทูที่เราได้ จี ไอ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีลิ้นจี่ พันค่อม นะอันนี้เป็นสินค้าที่ได้ จี ไอ หมดแต่เป็นที่น่าเสียดายปีนี้ลิ้นจี่เราอาจจะออกน้อยหน่อยเพราะว่าอากาศมันไม่เอื้ออำนวยนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าสินค้า จี ไอ ของสมุทรสงครามเราเนี่ย คือวัสดุ ตั้งต้นของการทำอาหาร หลายๆอย่าง จริงๆเรามีน้ำมีน้ำตาลมะพร้าวนะตอนนี้น้ำตาลมะพร้าวก็ผลักดันอยู่นะครับแล้วก็มีกะปิ ของโคตาดำเนี่ยได้เป็นสินค้าที่มีชื่อและกำลังผลักดันให้ให้ให้ได้ จี ไอ กลับมานะครับ
มาถึงท่านสุดท้ายค่ะ นางสันพิจิตรเอี่ยมชิรางกูลค่ะ หัวหน้าสายงานบริหารความสัมพันธ์และผสานสิทธิประโยชน์ลูกค้าบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน จะได้กล่าวถึงรายละเอียดความร่วมมือของโครงการและสิทธิประโยชน์ที่นักท่องเที่ยวจะได้รับค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้ว่านะคะ ท่านรองนะคะ บริษัท True Corporation นะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้จับมือกับทางทททมาช่วยกันโปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองรองนะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ของเราก็คือว่าเมืองรองสัญญาณแรงนะคะ เช็คอินกับ True ทั่วไทยนะคะ เน็ตแรงเที่ยวก็สนุกกว่านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว True เองเนี่ยก็อยู่ในทุกจังหวะของการเดินทางของพี่น้องคนไทยทุกคนเลย หรือพอมาถึงสถานที่เองก็จะมีสิทธิพิเศษดีๆนะคะสำหรับลูกค้า True ดี แท็ก เองนะคะ เราเชื่อว่าที่ไหนที่มีสัญญาณไปถึงที่นั่นคือความสุขของคนไทยทุกคนนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะให้ ทุกๆคนเลยนะคะมาเที่ยวเมืองรองเที่ยวเชิงประสบการณ์กันอย่างที่ท่านรองพูดถึงนะคะ เที่ยวเชิงประสบการณ์กับ ห้าสิบห้า จังหวัดเมืองรองนะคะ หรืออย่างวันนี้ค่ะ ถ้าเราได้ผ่านมาแถวแม่กลองอัมพวา ก็มาเช็คอินกันได้นะคะ ที่นี่ที่ Bird Cage นะคะ by อสิตา ก็มาชิมกาแฟ signature นะคะ ถ้าไม่กินกาแฟก็มีโซดา มี เมนูนมนะคะ ที่จะให้ทุกคนมา ได้ชมได้ชิม signature drink กันนะคะ ก็ มีมีส้มโอที่เป็นตัวชูโรงนะคะ แล้วก็ลูกค้าเราก็ได้รับส่วนลดด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็มีพิเศษไปกว่านั้นอีกทาง True แล้วก็ทางทททนะคะ ก็มีจัดเตรียมทำ แก้วกาแฟนะคะ ที่เป็นคอลเลกชันพิเศษเลย สิบเอ็ด เมืองรองนะคะ เพียงแค่ว่าลูกค้าเนี่ยมาท่องเที่ยวแล้วก็ใช้จ่ายตามที่กำหนดนะคะ ก็รับไปเลยนะคะสำหรับ แก้วกาแฟสิบเอ็ดเมืองรองนะคะสำหรับ หนึ่งพัน ท่านแรกค่ะ ก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวเมืองรองกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอย้อนกลับไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดสักครู่นะครับ ด้วยความที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา ทางทททสำนักงานสมุทรสงครามเนี่ยก็ได้จัด Happy Deals เป็นเมนูอ่าเขาเรียกว่า ห้องพักสุดพิเศษในราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ อีกทั้งเนี่ยก็เป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ผมอยากให้ท่านผู้ว่าเนี่ยเชิญชวน นักท่องเที่ยวหรือคนขาจรหรือใครที่อยากจะมาเที่ยวสมุทรสงครามได้มาเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับ ขอเรียนเชิญครับ
สมุทรสงครามเราไม่ใช่น่าเที่ยวอย่างเดียวเป็นจังหวัดน่าอยู่ด้วย นะครับเพราะว่าเป็นจังหวัดที่เราตั้งวิสัยทัศน์ เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดว่าเราจะเป็นเมืองแห่งความสุขนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการมาใช้ชีวิตอยู่สมุทรสงครามเนี่ยผมว่ามีความสะดวกสบายหลายๆอย่าง นะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยว หลายแห่งที่ตอนนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวมีความตั้งใจแล้วก็มีการเดินทางจะเข้ามาเที่ยวเนี่ย เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเป็นการท่องเที่ยวในสายที่เพิ่มพลังกายพลังใจให้กับตัวเองเนี่ยมานมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม นะครับที่วัดเพชรสมุทรพระพุทธรูปที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง นะครับเป็นที่เคารพศรัทธาของพี่น้องไม่เฉพาะชาวจังหวัดสมุทรสงครามแต่ว่าชาวจังหวัดใกล้เคียงก็ชาวทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับแล้วใกล้ๆตรงนั้นก็คือตลาดร่มหุบครับ นะครับตลาดร่มหุบเนี่ย พื้นที่ค่อนข้างคับแคบแล้ว นะเพราะว่านักท่องเที่ยว หลั่งไหลเข้ามาเยอะเหลือเกินแต่ว่าอันนี้อันนี้ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าจังหวัดนะครับร่วมกับท่านนายอำเภอเนี่ยนะเรา ออกไปวางมาตรการเพื่อเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เกิดอันตราย กับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นเจ้าของร่มร่มที่มันหุบลงเนี่ยนะ นะซึ่งก็เป็นของพ่อค้าแม่ค้านี่แหละเขาจะช่วยกันเตือนนักท่องเที่ยวว่าตอนนี้รถไฟมาแล้วควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมาเห็นความอันซีนของตลาดร่มหุบก็ก็เชิญได้นะครับสายที่จะเป็นสายพลังศรัทธาอีกก็คือ ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีนะครับตอนนี้ก็ยังมี นักบุญต่างๆที่เข้ามาแสวงบุญนะครับได้เข้ามากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณกันยังเนืองแน่นอยู่ อีกแห่งหนึ่งก็คือที่ ค่ายบางกุ้งนะครับหลวงพ่อนิลมณีซึ่งเป็นอันซีนอีกแห่งหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นเรามีโบสถ์โบราณนะครับแล้วมีต้นไม้สี่ชนิดสี่ต้นขึ้นปกคลุมโบสถ์นอกจากนี้จริงๆแล้วเรามีแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติอีกเยอะเนื่องจากว่าสมุทรสงครามเรามีแม่น้ำแม่กลองไหลผ่านตั้งแต่ทิศเหนือจนทะเลเนี่ย นะครับเกือบเกือบสามสิบกิโล ระยะทางแม่น้ำแม่กลองไหลลงมาเนี่ยผ่ากลางเมืองซ้ายขวาเป็นคลองฮะ แล้วก็มีลำประโดงที่แยกออกจากคลองต่างๆไปนี่อีกประมาณ สองพัน เพราะนั้นเนี่ยสมุทรสงครามเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีคลองเยอะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าผลไม้ นะครับที่สามารถปลูกในพื้นที่สมุทรสงครามได้เนี่ยจะรสชาติจะอร่อยมาก ต้องเรียนว่าช่วงเมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่จังหวัดสมุทรสงครามเราเฉลิมฉลองในโอกาส หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี นะครับเราก็มีการจัด โครงการ Happy Deal ที่เอ็น นะครับโดยท่านผอ.ททท.เนี่ยนะฮะท่านได้กรุณา ประสานงานกับทางผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นที่พักรีสอร์ทโรงแรมร้านกาแฟร้านอาหารนะรวมถึงวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับเข้าร่วมโครงการเราเนี่ยร่วมๆเกือบเกือบแปดสิบผู้ประกอบการหลายๆแห่งจะทำนองนี้นะครับอาจจะเป็นห้องพักในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ว่าถ้าเข้ามาในช่วงเมษายนเนี่ยนะครับเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่ารับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเนี่ยเมนูชุดหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สั่งหลายๆอย่างเป็นเซตเมนูเนี่ยฮะอาหารทะเลมีกุ้งหอยปูปลามีอะไรต่างๆเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าถ้ามาในช่วงเมษายนเนี่ย ท่านจะได้จ่ายเพียงแค่ร้อย พันสองร้อยสามสิบ บาททำนองนี้นะครับก็จะ สามารถที่จะเข้าไปเข้าไปดูใน คิว อาร์ Code ที่เราได้รวบรวมผู้ประกอบการเอาไว้แล้วนะครับในอินโฟกราฟิกของ Happy Deal สมุทรสงครามซึ่งตอนนี้เราก็ประชาสัมพันธ์ออกไปทั้งช่องทางออนไลน์ต่างๆไว้ไว้เยอะแล้วนะครับ อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาสัมผัส กับเมืองแม่กลอง นะมาสัมผัสกับเมืองอัมพวาสัมผัสกับเมืองบางคนทีนะเรามีแค่สามอำเภอเองครับ แต่ว่าเป็นอำเภอที่เป็นอำเภอเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่ว่า ความสุขไม่เล็กนะฮะความสุขยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นเมษาเนี่ยนะตลอดทั้งเดือน ก็ขออนุญาตใช้เวทีตรงนี้นะครับประชาสัมพันธ์ถึงความสุขในเดือนพฤษภาคมอีก นะครับเราก็จะมีต่อไปเรื่อยๆพฤษภาคมเนี่ยตอนนี้เราได้มีจัดงานอีเวนต์ใหญ่อีกสองสองงาน งานแรกเนี่ยอาจจะเป็นงานนมัสการเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรและงานตะวันหลอนที่ดอนหอยหลอดคือระหว่างวันที่สี่ถึงสิบสองพฤษภาเนี่ยเป็นงานงานนี้แต่ครั้งนี้ก็จะให้แปลกใหม่ขึ้นเราเราจะให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือออกไปให้ไกลขึ้น ไปให้อยู่กลางทะเลกลางอ่าวไทยกอไก่ปากกอไก่นะไปให้ใกล้ปากกอไก่มากที่สุดนะครับซึ่งเส้นทางที่ได้สำรวจไว้นี่ก็จะ จุดนั้นจะเป็นจุดทำกิจกรรมที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มา เล่นกิจกรรมกีฬาพื้นบ้านหรือว่าหยอดหอยหลอด นะแล้วก็ตอนนี้จังหวัดกำลังออกแบบจุดเช็คอินกลางอ่าวไทยไว้ นะครับและจะเป็นจุดเช็คอินที่ รับรองว่ายังไม่เคยมีใครได้เช็คอินมาก่อน อีกงานหนึ่งก็งาน เทศกาล งานกาชาด ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ชื่องานว่าสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลอง นะครับเมืองสามน้ำแล้วก็งานกาชาดของสมุทรสงครามอันนั้นก็จะจัดต่อเนื่องไป นะปีที่แล้วจัดงานกาชาดก็ คนพี่น้องประชาชน ทั้งจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันมากเพราะไฮไลท์ก็เป็นเรื่องของงานปักมัจฉากาชาด นะครับแล้วก็จะมี กิจกรรมอื่นๆในงานเป็นจำนวนมากก็อันนี้เดือนพฤษภาคมอีกสองอีเวนต์ครับที่จะขออนุญาตได้ใช้เวทีแห่งนี้ได้เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชน นะครับทั้งทั่วประเทศนะครับได้มาร่วมงาน และในจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะ